ครับ ก็ บังเอิญมี เอ่อ แฟนเพจนะครับเขาถามมาว่า เอ่อ เห็นมีแต่ส่งอีเมลไปถามซีเมนต์อย่างเดียว ถ้าต้องการที่จะโทร direct ตรงไปหาซีเมนต์เลยเนี่ย จะทำยังไงทำได้ไหมครับ แล้ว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 เบอร์คืออะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ ก็ ลองมาค้นหาดูนะครับในในใน Google นี่แหละครับ ก็พิมพ์ไปคำว่า เบอร์ ซีเมนต์นะครับ เอ่อ ซีเมนต์โทรภูเก็ตเอาเบอร์ซีเมนต์นี้กันนะครับ ปึ๊บ ก็มีอยู่ใน Google นะครับ ก็เป็นซีเมนต์ไทยแลนด์นะครับ ผมลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็เข้าสู่เว็บไซต์ของซีเมนต์และภาษาไทยนะครับ ก็ ก็นี่ก็เป็นรูป นี่น่าจะ นี่จะเป็นตึก ซีเมนต์นะครับ ก็ น่าจะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็อ่าสำนักงานใหญ่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่ที่อาคารอิอาคารชาญอิสระทาวเวอร์สองชั้นสามสิบสองนะครับ อ่านี่นี่นี่เบอร์นี้นะครับ เข้าใจว่าโทรไปเบอร์นี้เนี่ยก็จะต้องมีคนรับสาย แล้วก็ติดต่อแผนก โน้นนี้นั่นนะครับ น่าจะน่าจะเบอร์นี้นะครับ ก็ต้องลองโทรไปได้นะครับ อาจจะเป็นสายฮอตไลน์ของเขาหรือเปล่านะครับ มีโอซีเมนต์มีศูนย์บริการซีเมนต์ที่จังหวัดระยองด้วยนะครับ ก็เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้หรืออีเมลไปก็เบอร์นี้อีเมลนี้นะครับ สอบถามสินค้าและบริการนะครับ ก็อาจจะส่งอีเมลไปก่อนได้นะครับ ถาม ไปที่ smart infrastructure dot th at siemens dot com นะครับ ก็เป็นกลุ่มผลิต ผลิตภัณฑ์ระบบไฟฟ้าและโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะนะครับ แต่ถ้าไปอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดิจิทัลนะครับ ก็เป็นอีเมลนี้นะครับ โอ้เขามี Eaton Seaboard Office ด้วยนะครับ ก็เบอร์นี้เลย ผลิตภัณฑ์กลุ่มไฟฟ้าก็เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้ อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่อาคารอีตันไทยอ๋อก็อยู่ในกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ออฟฟิศในประเทศ โอ้เขามี ที่ประเทศเมียนมาและกัมพูชาด้วยนะครับ ก็เบอร์นี้แล้วก็เบอร์นี้เลย เผื่อ ไปทำงานที่ประเทศสองประเทศนี้ก็โทรไปหา ได้นะครับ ก็เท่านี้ก็ต้องลองมา เข้าเว็บไซต์ดูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ดีดีจริงๆครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆก็คือ เอ่อ อันนี้คือเกี่ยวกับเขานะครับ แล้วก็เห็นมีบอกว่านี่เลยเห็นแวบๆบอกว่าร่วมงานกับซีเมนต์คลิกที่นี่ อ่า อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมลอง คลิกดูซิ ถ้าต้องการร่วมงานกับเขานี่ต้องทำอะไรบ้างนะครับ งานที่เราจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในทุกๆวัน โอ้โห ตำแหน่งงานและอาชีพสำรวจโลกกับซีเมนต์ สิ่งที่เราทำนะครับ สอบถาม ข้อสงสัย คลิกที่สอบถามข้อสงสัย โอ้โห อันนี้เริ่มยากสำหรับผมแล้วครับ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมแบ็กก่อน มี บุคลากรสร้างสรรค์วัฒนกรรม วัฒ วัฒกรรมนะครับ สาม โห เกือบ สามแสน คนนี่โหเยอะจริงๆนะครับ ผม Subscribe ปึ๊บ ประสิทธิภาพการผลิตด้วยสกาด้า โอ้นี่นี่นี่การเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าการเปลี่ยนงานนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าการเปลี่ยนงาน คือไม่ต้องเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็น่าจะโอเค อันนี้เป็นภาษาไทย ก็ อันนี้คือตำแหน่งงานจากทั่วโลกนะครับ หมายความว่าเขาน่าจะ ค้นหางานในฝันของคุณ ค้นหางานในฝันของคุณ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก มีโปรแกรมฝึกงานด้วยนะครับ และควบคู่กับ และการศึกษาควบคู่กันไปด้วยนะ ก็คือฝึกงานไปด้วย แล้วก็ศึกษาไปด้วย อันนี้โปรแกรมการฝึกงาน ก็มาอาจจะมาฝึกงานกับเขาได้นะครับ เด็กจบใหม่หรือยังกำลังเรียนอยู่นะครับ โปรแกรมสำหรับผู้จบการศึกษาใหม่ จบมาแล้วและมี ประสบและผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานมาก่อน คุณกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆในสายงานที่มีความสำคัญหรือไม่ ก็มีหลายอย่างครับ มากเลยมากเลย เป็นภาษาไทยด้วยดีจริงๆครับ นี่สำนักงานพนักที่ตั้งสำนักงานมากกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก โอ้ น่าได้ยินบ่อยๆว่า ซีเมนต์เขาเป็นระดับโลกจริงๆนะครับ อืม มีทั้งบราซิล จีน เยอรมัน อเมริกา โอเค คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูที่เราสนใจนะครับ ก็คือไม่ใช่เราสนใจ คือผมสนใจนะครับ ตำแหน่งงานที่มีในซีเมนต์เดี๋ยวผมคลิกดูที่ปึ้ง Ready to create นะครับ เข้ามาแล้ว โอ้ ก็มี มีหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนเป็นภาษาอังกฤษแล้ว แต่ว่าเรื่องงานนี้เรื่องสำคัญนะ มันเป็นเป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตพอมากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมดูที่เปลี่ยนภาษาไทยได้ไหม ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว อืม ก็เอานะ เพื่องานนะครับ ภาษาอังกฤษก็โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ อะไรนี่คือ location location ก็ที่จะไปทำก็มีหลายที่นะครับ ก็มีทั้งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทยแลนด์ Bangkok โอ้โห โอเค นี้งงครับ ไม่เป็นไร Job Family นะครับ ก็มี Customer Service Engineering Finance Marketing โอ้มีหลายตำแหน่งให้เลือกนะครับ เซลล์สิบห้า ตำแหน่งเนี่ย Customer Service ก็ สิบหก Engineer ก็ สิบหก เยอะมากเลยครับ แล้วก็มา Organization นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก เลยนะครับ มี Digital Industry นะครับ Global Business Service Portfolio Company นะครับ Siemens Healthineers นะครับ อันนี้นี่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าผมผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเขาอยากมีมีแฟนทำงานสายอาชีพ เกี่ยวกับการแพทย์ อย่างเช่น อยากจะมีแฟนเป็นเป็นคุณพยาบาล อยากจะมีแฟนคุณเป็นคุณหมออะไรเงี้ยครับ เห็นเห็นเขาเขาเขามีมีคนเคยพูดอยู่อะไรเงี้ยจะทำยังไงดีถาม ถามผมผมก็ไม่เข้าใจว่าจะถามผมทำไมนะครับ แต่ว่าแต่ว่าผมผมผมมองว่าเนี่ยซีเมนส์เขามีแผนกนี้ด้วยนะ ถ้าเรา เราไปสมัครแผนกนี้นี่อาจจะ หรือธุรกิจนี้อาจจะแบบมีมีแฟนเป็นสายอาชีพเอ่อที่เราต้องการได้นะครับก็จะต้องลองสมัครดูแต่ผมผมก็สนใจเหมือนกัน ผมก็อยากจะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองคลิกคลิกไปดูว่ามีตำแหน่งอะไรบ้าง ส่วน Siemens Mobility นี่ก็ ก็น่าเกี่ยวกับรถไฟนะครับ การรถไฟนะครับ อันนี้คือ Smart Infrastructure ก็ ก็คือ เอ่อ โครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนี้ก่อนเนี่ยอันนี้สนใจนะครับ ปึ้ง เผื่อจะได้ มีแฟนเป็นคุณพยาบาลนะครับ ปึ้งเข้ามาก็มี Customer Service โอ้โห นี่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  นี่นี่นี่ Customer Service ไปบริการ แถวแถวแผนกเอ็กซเรย์ตามโรงพยาบาลแน่ๆเลยนี่ น่าสนใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็ตัวนี้เลย Portfolio Company นะครับ โอ้ มันมันปนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ติ๊กออกก่อน มาดูดูดูนี้ก่อนนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย Experience Level นะครับ ว่าเราเราจะสมัคร level ไหนนะครับ ถ้าเป็น Experience Professional เลยก็ สามสิบสี่ ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Mid ชั้นกลางนะครับ ระดับกลางก็ สิบห้า ตำแหน่งนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราสนใจตำแหน่งกับ กับที่จะไปทำงานมากกว่านะครับ เอาอันแรกเลย Portfolio Company นะนี่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ผมเห็นแล้วมีโปรแกรม พี แอล ซี พี แอล ซี พี แอล ซี Programmer นะครับ Project Manager นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปในนี้ที่ปึ้ง โอ้โห นี่ก็คือคนเหมาะกับคนที่เขียนโปรแกรม พี แอล ซี หรือดู Automation เก่งๆ แน่ๆเลยครับนี่ มีมีความรู้ทางด้าน SCADA ดี เอส ด้วยนะครับ ประสบการณ์ ห้า ปี ก็ เป็นเลเวลกลางๆนะครับ ประสบการณ์กลางๆ แล้วก็ Siemens Logistics Automation System นะครับ ก็น่าเป็นอีก อีกภาคส่วนหนึ่งของบริษัท Siemens Limited นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้อง ต้องแอบมาสมัครแล้วนะครับ กลับไปดูซิ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนี่เลยสายงานอาชีพ นี้เลยนะครับ ผมต้องแนะนำเพื่อนผมละ Siemens Healthineers นี่นะครับ นี่เลย Customer Service Engineer นะครับ ไปดูซิว่าไปทำอะไรบ้างนะครับ โอ้เป็นภาษาอังกฤษแต่เป็นภาษาอังกฤษก็ต้องยอมครับ เพราะว่าเรา เป็นเรื่องสำคัญครับ ก็นี่เลยบริษัท Siemens Healthcare Limited นะครับ หน้าเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ ได้ทำงานใกล้ชิดแพทย์พยาบาลหมอนี่นะครับ อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวต้องมาแอบทิ้งใบสมัครไว้แล้วนะลองสมัครเลยดีกว่า apply เลยครับปึ๊บโอ้พอขึ้นเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นพนักงานซีเมนต์หรือคู่ค้าทางธุรกิจเนี่ยก็ให้ไปสมัครที่ internal ของเขา เขาก็มี home page หรือเว็บ internal Siemens internal ไอ้ Siemens Intranet homepage ของเขานะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานหมายความว่าอะไร น่าจะหมายความว่า กรณีที่เป็นพนักงานของซีเมนส์หรือเป็นคู่ค้าของเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในอินเทอร์เน็ตของเขาเพื่อสมัครอีกที่หนึ่งได้ เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะย้ายตำแหน่งงาน ย้ายธุรกิจของงานได้ ก็สามารถทำได้ ไม่ได้แบบว่าต้องอยู่ตำแหน่งเดิมเสมอไปนะครับ ก็สามารถได้นะครับ แต่บังเอิญผมยังไม่มีอีเมลที่อยู่ในระบบของเขานี่นะครับ เอ๊ะ ใช้อีเมลอันเดิมได้ไหม ที่ผมเคยเคยสมัครถาม เดี๋ยวผมลองดูก่อน ที่เคยสมัครถามเข้าไปใน Hotline Support นะครับ เผื่อเผื่อได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดิเอ่อจริงคอมนะครับ แล้วก็ password ก็คือ submit ตึ้งไม่ได้นะครับ แสดงว่าอีเมลนี้ แสดงว่าอีเมลไม่ได้นะครับ ก็คือไม่ใช้อีเมลที่ใช้สมัครไปใน Industries Online Support มาใช้สมัครงานนี้ไม่ได้นะครับ น่าจะคนละส่วนกัน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่ได้เราสามารถที่จะมา register ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาลอง register เพื่อจะสมัครงานกับซีเมนดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนเพราะว่าคลิปยาวแล้ว เดี๋ยวลงไม่ได้นะครับ